โอ้ งามอยู่ หาแข้ง
เอาน้ำมาให้ลูกก็ได้นะ
วางแข้งอยู่
ทางในสายใหญ่ ทางนั้นเขาตามมาเอา
ว่าเอานี่ไปดูกันนั่น ย้อนขึ้นไหนลงก็ยัง
ถ่ายรูปก่อน อัดวิดีโอ อัดวิดีโอเลยก็ได้นะ อัดวิดีโอเลย
โชคหายโรคหายภัย มีแต่โชคแต่ลาภ ร่ำรวย
ขอขมาแม่น้ำคงคา ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก ไปกับแม่น้ำ
อันละบัดนะ
พอละ
คือบ่ไปละ ติดจ้า
ไปนี่เขาก็หัว
ว่า ใช่ ใช่ ฟังจ้าด่าน
ทีหลังก่อน
ลง เป็นลงหน้าหรือลงข้างหลัง
ลงทีหลัง ทีหลัง ให้เอาตอนไปที่น้ำ
ฮะ
เอาตอนตามมันไป
ถ่ายอยู่
จำบ่ได้หรอก
ไผ
จำบ่ได้
ไผ
พี่เพน พี่ของพี่ตุล
ฮะ
จับราวแล้วกัน ลอยนะ
จำได้ จำพี่ตุลได้บ่ อยู่ปากสมนะ อยู่สูงแมวนะ
จำได้
บ่
อยู่วัดใหญ่เนี่ยบ่
บ่ว่าพี่ตุลอยู่ฉะเชิงเทรา
เอา อยู่ฉะเชิงเทรา ใช่ ผมก็มาจากฉะเชิงเทราคนแหละ
เอา อยู่พนมเด้อ เขาไปแวะแกเด้
อ๋อ แต่นี่บ่ ตอนนี้มาอยู่บ้านแล้ว
ว่า
ผมมาอยู่บ้านแล้ว
ใช่ไหม
เลยไม้ไปเพราะแล้วก็จับไม้ไว้เอา แล้วก็ก้มลงไปพอดี
ไม่ เอามาเดี๋ยวคันมันแบบมานี่เราไม่
ว่า ไปริมนะ ไปริมนะ แล้วก็จับเกาะไม้ไว้ มันตามอยู่ อันริมเลย เอา บ่ได้เฮ็ดงานแล้วครับ มาอยู่บ้านแล้ว แก่แล้ว โรคภัยไข้เจ็บหลาย
แก่ได้จักปี
60 แล้ว
ได้รับเงินเดือนปีนี้
นะ แล้วเงินเดือนผู้เฒ่าแล้ว
พี่ตุลตี
บ่ ผมเกิด 10 ครับ ครับ
เดี๋ยวอำลาม อำตามเลย
โอ้ย เบิ่ง ดีจังนะ
ไม่อย่าง ไม่อย่างก็ดี
มาว่าไปริ้วริ้ว
ให้แม่หมดบ่ฮะ ย่างมาขึ้น ย่างมาไหวบ่ เพราะไปย่างไปลอยพวกกลมมึงนั่น เพราะว่า นั่นแหละ เราให้ไปก็เคลียร์ ไม่ น้ำ เออ นั่นแหละ มันก็ไหลเข้าไปพอดี เป็นงามแท้ละ
จ้ะ
ไปเห็นให้ดอกใบตะปี ดอกตะปีมันจะหลายแท้
หลายจัง ดีเนาะ วัดเนาะ เบิ่งเฮ็ดให้เฮาอย่างดีเนาะ
เออ คันฝนบ่ตกแฮงดีกว่านี้
เย็นเนาะ
เออ ก็มีคนมาลอยลงหลายอยู่กันละ ให้มันลอยพร้อมปนกันที่ละงามเนาะ
มันเว้ย
ระวัง เออ ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันนะ สาวสวย กระทงก็งามเนาะ ไผเฮ็ดให้ล่ะ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง เฮ็ดกับย่า
เออ
แม่เขาสิค่อยๆ ปีนขึ้นไปหาเด้อ
เอามาพร้อมกันบ่
ขาบ่ดีติเจ็บวะ
เฮ้ย ดอกไม้ใครอะ
นี่แหละ